เนี่ยทำมาร้อนๆเนี่ยจะเสิร์ฟบนโต๊ะก็ต้องอุ่นให้มัน
ใช่ครับ
ร้อนๆได้น่าทานใช่ไหมเกรซนะครับ
ค่ะ อย่างนี้แกขอแนะนำเลยได้ไหมคะ
ค่ะ
ฮะ
ค่ะ ทางซีเมนส์นะคะก็มีไมโครเวฟแบบ
ครับ
built-in ค่ะ
ครับ
สวยเรียบดีไซน์เก๋มากนะคะฟังก์ชันก็มากมายนะคะเดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าเป็นยังไงค่ะ
อ่า ครับ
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 ท่านผู้ชมคะ คนสมัยใหม่นะคะ มักจะชินกับการปรุงอาหารด้วยเตาไมโครเวฟนะคะ และจะดีแค่ไหนคะ ถ้าทุกๆ ครั้งของการปรุงอาหารของคุณนะคะ สามารถทั้งประหยัดทั้งเวลาและค่าไฟฟ้าได้ในเวลาเดียวกันนะคะ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคุณสมบัติพิเศษนะคะ ของเตาอบไมโครเวฟ built-in จากซีเมนส์ค่ะ ด้วยเทคโนโลยี InnoWave ที่เปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานไมโครเวฟช่วยทำให้ทุกการทำอาหารของคุณสะดวกสบายกว่าที่เคย เพราะจะได้ระยะเวลาอุ่นอาหารที่รวดเร็ว และนั่นหมายถึงการช่วยประหยัดพลังงานได้มากขึ้น 30%ด้วยโปรแกรมความร้อน 3 ระดับให้สามารถตั้งโปรแกรมการทำงานอัตโนมัติ ที่สามารถกำหนดระดับความร้อน และระยะเวลาได้ถึง 3 ระดับ และยังสะดวกรวดเร็วมากขึ้นด้วย 3 ขั้นตอนการใช้งานง่ายๆ เพียงกดปุ่มเลือกโปรแกรมการทำอาหาร และใส่น้ำหนักของวัตถุดิบ เครื่องจะคำนวณหาระดับความร้อนและระยะเวลาเหมาะสมกับอาหาร ด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่เลือกประกอบอาหารอัตโนมัติ 7 โปรแกรม และยังมีโปรแกรมที่ช่วยบันทึกอาหารสูตรเด็ดได้ถึง 2 สูตร และด้วยขนาดพื้นที่กว้างขวางสามารถรองรับภาชนะและอาหารขนาดใหญ่ได้ และไม่มองข้ามในรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ อย่างการออกแบบให้ดีไซน์สวยงามทำให้สามารถ built-in เข้าได้กับทุกชุดครัวที่ทันสมัย และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเทคโนโลยีดีๆนะคะ ที่ทางซีเมนต์ได้ตั้งใจคิดค้นนะคะ เพื่อความสะดวกสบายของคุณตลอด 365 วันค่ะ เรียกได้ว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าซีเมนต์นะคะ ไม่เพียงแต่สวยด้วยดีไซน์ค่ะ แต่ยังทนทานและลงตัวกับทุกฟังก์ชันการใช้งานนะคะ แถมยังเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอีกด้วยค่ะ
โอ้โห นอกจากจะอัจฉริยะแล้วนะครับ สีสันและดีไซน์นี่เรียกว่าเหมาะกับงานตกแต่งมากเลยนะครับ
ครับ ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
สีดำและดู built-in นะครับ เข้ากับตู้ได้ดีทีเดียวนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยเราก็ได้ฟังก์ชันของไมโครเวฟแล้วนะครับ
ครับ
ด้านข้างนะครับนี่เราออกแบบเป็นตู้ด้านข้างๆนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ก็จะสามารถเปิดหน้าบานมาเป็นบานกระจกนะครับ แล้วก็
ค่ะ
ครับ
มีเหล้าที่เก็บไว้เป็นคอลเลกชันเนี่ยก็โชว์ได้นะครับ
โชว์ได้
ส่วนทางด้านข้างๆเนี่ยนะครับ นอกจากจะแบบว่าเก็บของต่างๆ แล้วเนี่ยมันน่าจะมีฟังก์ชันที่เราแบบว่าใช้งานได้สะดวกด้วยนะครับ
ครับผม อุปกรณ์เก็บสำหรับตู้สูงแบบหน้าบานเปิดนะครับ คืออันนี้เนี่ยเป็นแบบติดขอบใช่ไหมฮะเปิดมาปั๊บเนี่ยนะฮะเวลาที่เราจะล้วงเข้าไปเอาของเนี่ยคือตู้เนี่ยมันมีความลึกอยู่ล้วงเข้าไปเอายากบางทีของข้างในเนี่ยเราก็ไม่เห็นเจ้าตัวนี้นะครับพอเราเปิดออกมาเนี่ยของ
ครับ ฮะ
อย่างนี้เลย
มันก็จะดึงออกมาทั้งหมดเลย เราเห็นของทุกอย่างที่เราใส่ไว้ในตู้นะครับครับ
ครับ อย่าลืมนะครับว่าการตกแต่งที่ให้สวยเนี่ยอาจจะต้องเพิ่ม lighting สักนิดหนึ่งดีไหมครับเกรซนะครับครับ
ใช่ค่ะแน่นอนค่ะ lighting นี่มีส่วนสำคัญมากนะคะ
ครับ ฮะมาถึงส่วนพักผ่อนกันบ้างนะ
ครับ
ค่ะ
ครับเป็น living area นะครับ
เนื่องด้วยบ้านนี้นะครับอยู่มาเพียงแค่1 ปีเท่านั้นนะฮะของต่างๆเฟอร์นิเจอร์นี่ก็ยัง
ค่ะ
สภาพดีอยู่มากนะฮะเพราะฉะนั้นไม่ต้องเปลี่ยนเลย
ครับ บริเวณชุดโซฟาเดิมนะครับที่เป็นชุดโซฟาหนังสีดำเนี่ยเราก็ใช้อยู่ตรงจุดเดิมเลยนะครับของเดิมเนี่ยมันจะเป็น
ครับ
mass ค่อนข้างหนักสีดำนะครับ
ค่ะ
ครับ
นั้นของใหม่เนี่ยก็ทำให้เบาๆ
ค่ะ
อาจจะเลือกที่มันเป็นสไตล์นะครับเป็นแถบเป็นเส้น
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
นะครับก็จะทำให้ห้องเนี่ยดูเหมือนกับว่ามีมุมที่นั่งที่เป็นจริงจังหน่อย
อืม
แล้วก็
ก็ผ่อนคลาย
นั่งผ่อนคลายนิดหนึ่งนะครับโดยอาจจะใช้พรมชิ้นนะครับเป็นตัวเชื่อมกันนะครับใช้สีที่มันเป็นโทนเดียวกันเนี่ย
อืม ค่ะ
อืม
ค่ะ
เชื่อมระหว่างชุดที่เป็นที่นั่งโซฟา
ครับ
กับชุดใหม่ที่เราเลือกไป ตรงนี้ก็จะทำให้บรรยากาศเนี่ยดูดีแล้ว
อืม
ค่ะ
นะครับอย่าลืมนะครับบ้านจะดูดีได้เนี่ยก็ต้องมีเรียกไลฟ์สไตล์ชีวิตชีวาของเราเข้าไปด้วย
ค่ะ
ค่ะ
นะครับโต๊ะคอนโซลนะครับหนังสือหนังหาที่ชอบมาไว้ใกล้ๆเรานะครับก็
ค่ะ
ค่ะ
คือว่าเอามาวางไว้ตรงมุมผนังด้านนี้นะครับเราก็สามารถจัดไว้ได้สวยงามนะครับพวกโคมไฟก็สำคัญนะอีคิวนะอาจจะมีโคมไฟ
ครับ ใช่ครับ ต้อง
lamp stand สวยๆหรือว่าโคมไฟตั้งพื้น
ครับ
นะครับเอามาเน้นนะฮะ
เอาละครับตอนนี้มาดูนะครับภาพ before and after ครับ เอาละครับเสร็จทั้งบ้านแบบนี้นะครับเราไปดูภาพรวมครับเราเข้าไปปาร์ตี้กันเลย
All of me. Why not take all of me? Can't you see I'm no good without you? Take my lips, I want to lose them. Take my arms, I never use them. Your goodbye left
โอเคครับมาดูทิปแรกของเกสดีกว่าครับว่าเป็นอะไรครับ
ค่ะทิปแรกของเกสนะคะอย่างที่คุณเจี๊ยบบอกพอลงมาจากบันไดปุ๊บนะคะ
ครับ
ค่ะ
เราก็ทำเป็นแบบว่ากล่องนะคะ
ครับ
ที่วางรองเท้าอยู่ข้างในนะคะแล้วยังเป็นที่นั่งเล่นได้ด้วย
ถูกต้อง
ใช่ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมุมนี้นะคะกลายเป็นจุดที่มานั่งเล่น
ครับ
นั่งมีกิจกรรมกับเพื่อนๆได้
ถูกต้อง
ใส่รองเท้า
แถมยังเก็บรองเท้าได้ด้วย
ถูกต้อง
ครับ
นะคะ
จุดที่2นะครับที่จะเป็นทิปวันนี้ก็คือเรื่องของการนำเฟรมเหล็กเนี่ยนะครับมาทำเป็นกระจกกั้นนะครับ
อืม อืมครับ
5ช่องนะครับก็จะทำให้ได้ partition สวยๆติดบ้านไปแล้วครับ
Me. Why not take all of me? Can't you see I'm no good without you?
เป็นไงคะกับการที่ได้รับการตกแต่งจากรายการโชว์รูมเนี่ยค่ะ
ค่ะถือว่าตอบโจทย์ของจิ๊บได้ทุกข้อเลยค่ะ
เพราะฉะนั้นนะคะวันนี้ต้องขอบคุณแขกรับเชิญของเราเป็นอย่างมากเลยนะคะ
ครับ
ครับ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
คุณเจี๊ยบค่ะเกสมีของที่ระลึกนะคะมาฝากกันนะคะเป็น
เสื้อนะครับจากรายการโชว์รูมนะครับ
เสื้อเก๋ๆนะคะเกสก็ยังมีบูชัวสวยๆนะ
นะครับ
มาให้ดูกันค่ะเป็นบ้านกลางเมืองลาดพร้าว101ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
อันนี้ลองดูนะคะ
สวยมากเลยนะครับ
ครับ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
นี่เลยเรียกว่า
ครับผม
เรามีรายการดีๆอย่างนี้ได้เพราะ AP สนับสนุนเองนะครับ
ใช่
ใช่ครับ
ครับ
ต้องขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณมาก
ครับนะฮะแล้วก็อีกหนึ่งผู้สนับสนุนนะครับ
ค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะอันนี้เป็นแคตตาล็อกนะคะจากโฮมค่ะ
ครับ ครับ
คือช่วง
ว่า
ที่ผ่านมาเนี่ยตอนน้ำท่วมแม่ผมนะฮะ
ค่ะ
มัน
ค่ะ
ซื้ออาหารแห้งนะครับขนมถุงเนี่ยมันเยอะมากซึ่งเอามาวางไว้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
คือพยายามจัดเรียงเป็นแถวก็แล้วหรือทำอะไรก็แล้วมันก็ยังไม่สวยอยู่ดี
ครับ
เสียดีไซน์บ้านไปอย่างมากมันมีอะไรที่แบบช่วยให้ผมเนี่ย
โอ้แน่นอนอยู่แล้ว
สามารถเก็บไว้ได้ไหมฮะ
อุปกรณ์นะคะจาก Home Decorative Products นะคะอุปกรณ์เปก้าค่ะ
ครับ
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 เราไปดูกันเลยค่ะว่าจะจัดเก็บให้ของ EQ ได้ไหม
ได้ครับ
ได้เลยครับ
Un camino caminé, un pedazo de mi
Home Decorative Products คือผู้นำเข้าอุปกรณ์ประกอบเฟอร์นิเจอร์ชั้นนำจากต่างประเทศทั่วโลกค่ะ เราเน้นคัดสรรและใส่ใจในทุกรายละเอียด ทั้งเรื่องของนวัตกรรมและการดีไซน์ รวมไปถึงประสิทธิภาพและความปลอดภัยที่จะเกิดขึ้นกับเฟอร์นิเจอร์ของคุณ
Su gente pensé
หากคุณเป็นคนหนึ่งที่ชื่นชอบและสนุกกับเรื่องงานครัว ชุดอุปกรณ์ตะกร้าตะแกรงเปก้าจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์คือดีไซน์ที่มีสไตล์ทุกการใช้งานโดดเด่นและหลากหลาย คุณจึงมั่นใจได้ว่าทุกงานครัวไม่เป็นเรื่องน่าเบื่ออีกต่อไปค่ะ
Siempre estás
PK0028 ชุดอุปกรณ์ตะกร้าตะแกรงสำหรับตู้สูงแบบหน้าบานเปิด มากมายด้วยพื้นที่สำหรับการจัดเก็บ
Un camino
โดยชุดตะแกรงแบ่งออกเป็น2ส่วนคือ ส่วนที่ 1 ชุดตะแกรงดีไซน์เหลี่ยมทรงสวย ภายในตู้ที่จะช่วยให้คุณได้จัดเก็บทุกอย่างอย่างเป็นระเบียบ สวยงามในปริมาณตามต้องการ และส่วนที่ 2 ชุดตะแกรงทรงโค้งบริเวณหน้าบาน ที่จะช่วยให้ทุกการจัดเก็บและการหาสิ่งของต่างๆ สะดวกสบายและเป็นเรื่องง่าย ชุดอุปกรณ์สามารถรองรับน้ำหนักของการจัดเก็บได้มากถึง 85 กิโลกรัมค่ะ PK0028 เหมาะสำหรับการติดตั้งร่วมกับตู้ครัวที่มีหน้าบานกว้าง 600 มิลลิเมตร แบบหน้าบานเปิดเดี่ยว แต่หากคุณเป็นคนที่สนุกและมีความสุขกับการดีไซน์ชุดครัว สามารถปรับเปลี่ยนให้มีลักษณะเป็นแบบบานเปิดคู่ได้อย่างง่ายดายค่ะ ด้วยการติดตั้งชุดอุปกรณ์เพิ่มเป็น 2 ชุด นอกจากพื้นที่ของการจัดเก็บที่คุณจะได้รับเพิ่มแล้ว ดีไซน์ของชุด PK0028 ยังจะช่วยให้การทำครัวของคุณนะคะ ดูมีลูกเล่น และฟังก์ชันที่โดดเด่นไม่ซ้ำใครอีกด้วยค่ะ และนี่ก็เป็นอุปกรณ์ประกอบเฟอร์นิเจอร์ดีๆ จาก Home Decorative Products ที่เกรซนำมาฝากกันค่ะ เพียงแค่ท่านผู้ชมนะคะมีตู้สูงนะคะก็มีชุดอุปกรณ์จัดเก็บสำหรับตู้สูงแบบบานเปิดค่ะ
ครับ
ช่วงโชว์รีวิววันนี้ค่ะเกรซก็ได้
ครับ
inspiration นะคะหรือได้ไอเดียดีๆนะคะจากคุณเจี๊ยบนี่แหละค่ะเพราะคุณเจี๊ยบบอกชอบถ่ายรูป
ครับ ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นนะคะ